ต้นยะนาง เอ่อเขาเอามาปรุงอาหาร โดยเฉพาะในสมัยก่อนเนี่ยเขาชอบเอามาทำ เอ่อแกงกับ หน่อไม้นะครับ เออประโยชน์มันเยอะนะ เอ่อหน่อไม้นี่จะมีสารชนิดหนึ่ง นะถ้ากินดิบๆเนี่ยจะมีสารอันตรายมาก เอ่อเขาเรียกว่าสารไซยาไนด์ นะฮะถ้าได้ยินข่าว เอ่อแอมไซยาไนด์นะที่ เอ่อเอาสารไซยาไนด์ไปใส่ในอาหารให้คนกินนี่แล้วเสียชีวิตนี่ นะครับกำลังเป็นคดีความอยู่ในศาลขณะนี้นะเอ่อเข้าใจว่าแอมไซยาไนด์นี่จะต้องติดคุก <laughs> เป็นพันๆปีแน่นอน นะครับคนโบราณเขาบอกว่าเอามาแกงกับหน่อไม้ หน่อไม้เนี่ยมีฤทธิ์เป็นร้อน นะครับส่วน ย่านางเนี่ยเขาบอกมีฤทธิ์เย็นนะฮะเออก็จริงนะนะครับบางคนกินหน่อไม้ดองหรือหน่อไม้อะไรเนี่ย นะก็ อาจจะ เอ่อเสียชีวิตก็มีนะครับ เดี๋ยววันนี้เอาน้ำยะนางนะครับก็ใช้วิธีปั่นง่ายดี นะสมัยก่อนก็จะโขก นะหรือขยำขยำขยี้เอาน้ำมันออกมานะครับ แกง หน่อไม้ใบยะนางนะมีผักริมรั้วใส่ไปบ้าง นะครับตะไคร้ หอมกระเทียมทุบๆบุบๆนะใช้พริกขี้หนูนะทุบเอาง่ายดี นะครับ ใส่ลงหม้อไปเลย ชอบเผ็ดมากก็ใส่มาก นะเผ็ดน้อยก็ใส่น้อย นะครับ ก็ตั้งเตารอเขาไว้นะเดี๋ยวเตรียมผัก มีเห็ดฟางอยู่หั่นเห็ดฟางให้เป็นชิ้นเล็กๆนะพอกินเป็นคำๆง่ายๆกระชายขาดไม่ได้ นะครับ เนี่ยสมุนไพรทั้งนั้นเลย นะหน่อไม้ลงไปก่อนเลยนะครับ นะเออลองไปศึกษาดูนะฮะหน่อไม้เนี่ยวิธีทำให้สารไซยาไนด์เจือจางลงนี่ก็คือต้มให้สุกก่อน นะสัก เอ่อสิบนาทีในน้ำเดือดสิบนาทีนะครับ อันนี้อันนี้ต้มมาแล้วนะครับก็ทำให้ลดสารได้ไซยาไนด์ได้ถึงเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย นะครับ บวบสักหนึ่งลูก นะมีเห็ดฟางเห็ดเข็มทอง ใส่ลงไปเถอะพวกนี้มีประโยชน์ทั้งนั้นเลย โปรตีนก็ใช้ปลากระพง นะครับปลากระพงยังเหลืออยู่ นะปรุงรสด้วย น้ำปลาร้าต้มสุกเนี่ยสักสองทัพพี เนี่ยจะอร่อยตรงน้ำปลาร้านี่แหละ ทิ้งไว้ให้เดือดสักแป๊บหนึ่ง นะครับ ตำลึงข้างรั้วเนี่ยใส่ลงไปเลย ตามด้วยใบแมงลัก นะครับใส่ให้มีความหอม นะรสชาติของมันก็จะ เหมือนแกงเลียงแหละนะครับหรือแกง อะไรล่ะแกงอ่อมเหรอทางเหนือเขาเรียกแกงอ่อม เสร็จแล้วนะครับ กินได้ นะตักคนละถ้วยพอ เนี่ยทำไมถึงคนสมัยก่อนอายุยืนเนาะเขาจะกินแบบนี้แหละนะครับโอเคครับสวัสดีครับ